เฮ้ยหน้าหน้าผมหน้าผม
ไอ้หน้าเหี้ย
เห็นไม่มีปืนผมก็ยังไม่ยิงไงแต่ไม่หวังผลอะไรไม่ได้
นี่มันมันอยู่หลังก็
ตายตายตายยิงแล้ว
ขับมาขับมา
ไปแล้วไม่มีแล้ว
หัวแตกไปไป
สวย
ขับรถมาขับรถมาเลย
ผมได้บุ่งคืนผมได้บุ่งคืน
สวยสวยพี่
ใครยิงอะ
แถวนี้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 
นี่ขอปืนหน่อยพี่นี่ขอ
ตาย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 
สวย
กูโด
ต่อยต่อยต่อยมันต่อยมันปืนยิงมันดิ
กูโดนที่อะไรตาย
ถอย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 
ขึ้นลูกมันได้นะลูกมันได้นะ
ฮะเฮ้ยทีลังลัง ที เอ็น ที อยู่ข้างนอกก็เนี่ย
เอาเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยว
คุณบ๊อบคุณบ๊อบมานี่หน่อยคุณบ๊อบ
ปืนสั้นปืนสั้น
มีมี ที เอ็น ที อยู่นี่นี่นี่
มันโดดออกแล้วมันโดดออกแล้วสองคน
โอ้ได้ตัวเดียวอ่ะพี่ไข่
ตายตายตาย
ขายแล้วขายแล้วขายแล้ว
เอ้ยกระสุนหมดพอดี
ไปรถ
ขวาขวาขวา
ปีนไม่ได้
ไปรถ
มันพังแล้วมันพังไปหมดแล้วมันไม่มันไม่มีให้ปีนแล้ว
มันบั๊กเหรอ
มันบั๊กก็ดิ
มันทุบหรือเปล่า
มันมันมันไม่มีไอ้นี่แล้ว
เราเอามองไม่เห็นมันมอง
มันพังไปหมดแล้ว มันพังไปหมดแล้วผมผมรีตัวเข้าใหม่นะ
อ๋อเอาเข้าใหม่เอาเข้าใหม่เอาเข้าใหม่ เพราะว่า